ไปที่ประธานวิปฝ่ายค้านสุทินคลังแสงนะครับก็บอกว่าการลาออกของทีมรัฐมนตรี4กุมารถือเป็นการแสดงสปิริตและก็เปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีโอกาสเลือกนะครับเชื่อว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีขึ้นครับถ้าหัวหน้าทีมเศรษฐกิจยังเป็นคนเดิมก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครม.เศรษฐกิจต้องเป็นนักกระจายรายได้ไม่ใช่นักการธนาคารหรือไม่ใช่นายธนาคารนะครับนายสุทินคลังแสงกล่าวถึงการเตรียมปรับครม.เศรษฐกิจของรัฐมนตรีกลุ่ม4กุมารที่ยื่นหนังสือลาออกว่าถือเป็นโอกาสของประชาชน ที่ต้องชื่นชมสปิริตของทีม4กุมารเชื่อว่าทั้ง4คนตัดสินใจบนสำนึกว่าให้โอกาสประชาชน เพราะเมื่อเศรษฐกิจไปไม่ได้บริหารไม่ได้การตัดสินใจลาออกเป็นสปิริตที่ดีมาก ไปฟังคุณสุทินคลังแสงครับ
ที่มีการเตรียมจะปรับครม.เศรษฐกิจอะค่ะเนื่องจากว่า รัฐมนตรีในกลุ่มสี่กุมารเขาลาออกตรงนี้เราในฐานะฝ่ายค้านมองเรื่องการปรับเปลี่ยนครั้งนี้ยังไงอะคะพี่
ก็ผมถือว่าเป็นโอกาสของประชาชน เป็นเรื่องที่ดี ผมต้องชื่นชมสปิริตของสี่กุมาร ของทีมรัฐมนตรีเศรษฐกิจ ผมเชื่อว่าทั้งสี่ท่านเนี่ยเขาตัดสินใจบนสำนึกว่า ให้โอกาสประชาชน เพราะเมื่อเศรษฐกิจมันไปไม่ได้บริหารไม่ได้ เขาก็ตัดสินใจออกมาเป็นสปิริตที่ดีมาก แต่ว่าผมว่ายังไม่พอตัวท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือ ตัวปัญหาที่แท้จริง เพราะฉะนั้นผมก็วิตกว่า เมื่อสี่ท่านท่านได้แสดงสปิริต ให้โอกาสประชาชนแล้วเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ให้โอกาส ผมก็คิดว่ายังจะปัญหาเศรษฐกิจก็ยังอยู่ต่อไป คนใหม่จะเข้ามา ถ้าเข้ามาภายใต้ ผู้นำ คนเดิมหัวหน้าทีมเศรษฐกิจคนเดิมเนี่ย ผมเชื่อว่าจะไม่ทำอะไรให้ดีขึ้น เพราะนั้นก็เรียกร้องว่า ไหนๆสี่กุมารท่านได้ให้เกียรติให้โอกาสประชาชนแล้วนี่ขอท่านนายกให้โอกาส ผมแนะนำว่า ทุกครั้งที่ปรับครม.เนี่ยทีมเศรษฐกิจ เราก็จะนึกถึงนายธนาคาร นึกถึงนักเศรษฐศาสตร์ จริงๆไม่ใช่ให้คิดกันใหม่ เศรษฐกิจวันนี้ต้องเอาคนที่เข้าใจเรื่องการทำมาหากิน ต้องเข้าใจเรื่องการลงทุน แล้วก็ต้องมีประสบการณ์ในการ ทำมาหากิน ถึงจะแก้ปัญหาได้ แล้วที่สำคัญยิ่งเหมือนผมที่เคยพูดไป ต้องเอาคนมาทำการกระจายรายได้ อย่าเอามาเพื่อสร้าง GDP อย่างเดียว ความเหลื่อมล้ำคือปัญหาเศรษฐกิจที่มันซ้อนอยู่ แม้วันนี้เนี่ย เศรษฐกิจจะดีขึ้นนะสมมติมีเทวดามาทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น ผมก็ยังเชื่อว่าความเหลื่อมล้ำก็ยิ่งจะเยอะ ผมยังอยากได้นัก บริหารเศรษฐกิจที่ เป็นนักกระจายรายได้
แสดงว่านักการธนาคารที่มีกระแสข่าวออกมานี่เรามองว่ายังไม่น่าจะแก้ปัญหาได้
อาจจะเห็นต่างกันผมคิดว่าไม่ใช่คนที่จะ สถานการณ์นี้ไม่ใช่
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ